เดี๋ยวเราจะซื้อหมูนะครับ เอาไปทำขนมจีน หรือว่า อยู่แถวเชียงใหม่เอามากินขนมเส้นกรุงเทพ ไป <laughs> ครับ ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงสนามบินดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปอ่อนนุชกันปะเอาไปเสาะอย่างกินกันก่อนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางกรุงเทพนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กาด อ่อนนุชนะครับ ตลาดอ่อนนุช มาซื้อของนะครับ จะไปทำขนมเส้น เดี๋ยวเราไปเสาะซื้อหมูกันก่อนนะครับ หมูค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ห้อยไปนี้เลย นะครับ ห้อยไปนี้เลย เดี๋ยวเราจะซื้อหมูนะครับ เอาไปทำขนมจีน หรือว่าขนมเส้นน้ำเงี้ยวทำน้ำยาปลาก็ได้นะครับปลาก็มี ด้านนี้จะเป็นเนื้อนะครับ โอ้โคตรงามเลยนะครับ เป็นเนื้อวัวเป็นขาเป็นขาเลยนะครับ เอามาดูเครื่องที่เราจะทำขนมจีนนะครับเนาะหลักๆนะครับ ก็จะมีขนมเส้นนะครับ ที่ขาดไปได้ ถั่วงอกนะครับ หอมเจียวผักกาดเค็ม อันนี้ก็จะเป็นผักนะครับ เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ต้นหอมผักชี อันนี้เป็นใบแมงลัก ดอกเงี้ยว หมูบดนะครับ เลือดที่ใจวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเลือดไก่ ตีนไก่ข้อไก่ใส่ตัวกระดูกซุปนะครับพริกแกงที่เราใจวันนี้นะครับ ก็คือพริกแกงของเพลินจิต อร่อย ขาดไม่ได้ก็คือเบะเขือส้มผัดพริกแกงเนื้อหอมนะครับ วันนี้เราก็ได้เชฟ ใหญ่มาทำให้กินข้างสระนะครับ ใส่หมูบดนะครับ รากผักชีนะครับ ใส่ลงไปนะครับผัดหอมแล้วนะครับเราจะเอากระดูกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยตีนไก่นะปาด <laughs> เต็มหม้อหม้อกับแกนใหญ่ไงนะครับกวนตั้งใดกับพอมาได้ <laughs> พอมาสุกแล้วนะครับเราจะเอาบะเขือส้มนะครับ ใส่ลงไปนะครับ โกนนะครับ โกนให้มันเข้ากันแหมรอบเอาน้ำนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็น่าจะเข้มข้นขนาดเลยนะครับ ว่าพริกแกงของเพลินจิตเนี่ย อร่อยขนาดเลยนะครับ เป็นพริกแกงเมืองเมืองนะครับ อยู่กรุงเทพก็ยังเนี้ยกินได้นะครับ พอมีน้ำพริกแกง อยู่ในตู้เย็นไว้นะจากที่เราใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาฝาเข้าปิดไว้นะครับ ตุนไปเรื่อยๆลืมบอกไปนะครับ การทำขนมเส้นเนี่ย มันจะต้องใส่เต้าเจี้ยวกับถั่วเน่าตัวนะครับ ตอนใส่ก็ลืมทาย เดี๋ยวเราจะตุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่ดอกเงี้ยวนะครับ กับเลือด พอต้มมันเปื่อยแล้วนะครับ เราจะใส่ดอกเงี้ยวกับเลือดนะครับ ใส่เลือดไก่ลงไป อันนี้แนะนำนะครับ เปลี่ยนหม้อเตอะบ่ไหวนะครับ แปลงกับแปลงหม้อใหญ่ๆเอานะครับ แปลงหม้อน้อยนี่จะไปเงี้ย เต็มเลย เต็มคาราเบล แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ รอจนมันเดือดนะครับ ตอนนี้เราจะตุนไปให้จนแบบ ตีนไก่นะครับ กับกระดูกเนี่ยเปื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนกินกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันเนาะ อันนี้นะครับจะเป็นขนมเส้น นี่นะครับที่เรา สำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่ หอมเจียวนะครับต้นหอมผักชี เดี๋ยวเราจะเอาถั่วงอกใส่ตัวนะครับ ตามด้วยผักกาดผักกาดดองเนี่ยนะครับ แล้วก็ถั่วนะครับอันนี้ก็จะเป็นถั่ว นะครับเอามากินกันนะครับ เราจะเอาผักนี้กินกับด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะครับ
อีตู่ อีตู่
ผักอีตูแมงลัก อ่าทางเหนือเนี่ยก็จะฮ้องว่าก้อมก่อขาวนะครับ ไข่มักพริกกินกับพริกกับ นะมาชิมกันนะครับ อยู่ใน อ่อนนุชนะครับตอนนี้กรุงเทพนะครับมากินขนมเส้นไก่ใบไก่เง่านะครับอยู่แถวเชียงใหม่มากินขนมเส้นกรุงเทพ <laughs> ไปครับ